สวัสดีค่ะ อู๋วัชระชนค่ะ แล้ววันนี้อยู่ที่ Tops Vita อีกแล้วค่ะ คือปีนี้อายุ 32 ปีแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งที่อู๋ดูแลตัวเองดีๆมาตลอดนั่นก็คือในเรื่องของการดูแลผิวพรรณนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้มีหนึ่งอาหารเสริมนะคะ ที่อู๋กำลังอินมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ มาแนะนำนั่นคือ แอล-ซีสเทอีน ค่ะ แอล-ซีสเทอีน คือกรดอะมิโนชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งกรดอะมิโนชนิดนี้เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนค่ะ หน้าที่หลักเลยในการกำจัดสารพิษหรือโลหะหนักออกจากร่างกายนะคะ และไม่ได้มีประโยชน์เพียงเท่านั้นค่ะ เพราะเขายังช่วยบำรุงผิว บำรุงเล็บ บำรุงแทบจะทุกสัดส่วนของร่างกายเราเลยค่ะ แป๊บนึงค่ะ ยังพูดไม่จบ บอกแล้วว่าประโยชน์ของเขามีเยอะมากเลย อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เขาช่วยเรานะคะ นั่นก็คือการยับยั้งการเกิดเม็ดสีหรือชะลอการเกิดเม็ดสีค่ะ ส่งผลให้ผิวพรรณของเราขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แอล-ซีสเทอีน นะคะ สามารถพบได้มากเลยในเนื้อสัตว์ ไข่ไก่ เมล็ดทานตะวัน แล้วก็พืชตระกูลถั่วค่ะ ซึ่งเขาจะมีประสิทธิภาพนะคะ มากยิ่งขึ้นถ้าเราทานคู่กับวิตามิน E แล้วก็วิตามิน C ค่ะ เมื่อเราทานคู่กันนะคะ เขาจะเสริมประสิทธิภาพการทำงานของกันและกันค่ะ ทำให้เราเนี่ยมีผิวพรรณที่สว่างสดใสกระจ่างใส แล้วก็อ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายบำรุงผิวแบบอู๋ก็อย่าลืมไปหา แอล-ซีสเทอีน มาทานกันนะคะ